มาสองทุนแต่ไม่เป็นไรครับสู้ไหมสู้ไหมครับเอาแล้วเจ้าแม่ธรรมเนียมบอกว่าฉีกหนีมาฉีกหนีมาไม่มากไม่ไม้ว่าแล้วเพชรภูคำบอกว่าสู้ขึ้นมาใหม่สู้ขึ้นมาใหม่แล้วไปเป็นผายไล่กดด้วยบี้ไล่ขยี้ตีตื้นขึ้นมาไล่ตีตื้นขึ้นมาว่าแล้วธรรมเนียมธรรมเนียมหนีลูกเดียวหนีลูกเดียวเอาแล้วเว้ยเพชรภูคำสู้เขาหน่อยเว้ยสู้หน่อยเว้ยว่าเพชรภูคำจะมีอะไรแล้ว ล่องน้ำแดงครับ เจ้าแม่ธรรมเนียม89ครับแล้วก็ล่องน้ำเงินครับฝั่งขนุนเพชรภูคำ สิงห์ลาย จากอุบลครับ นี่แหละครับสดบทเก๋า
ใช่
ความสดนั่นก็คือเพชรภูคำ ขออนุญาตครับเรือออกมาแล้ว
ออกมาแล้วครับพี่น้องชาวอำเภอราศีสไลครับกรรมการสมาคมลงน้ำไล่เรือออกมาดูคู่นี้ดาร์บี้แมตช์ในช่วงบ่ายเข้าที่เย็นในคู่ที่39ตามตารางการแข่งขันต้องรับแดงเรือรับแดงเจ้าแม่ธรรมเนียม89บ้านไผ่บุญนครสุพรรณบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดในนามแชมป์เก่าถ้วยเพื่อสถานที่สนามอำเภอราศีสไลแห่งนี้มาดูซิว่าเจอใครไม่เจอต้องมาเจอกันแล้วนั้นสีน้ำเงินในนามเพชรภูคำเพชรภูคำเอาตัดทุนเขาแล้วมาดูกันต่อว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าตอนนี้ต้องพายไปก่อน
หักโขงพอดีเรา
จะไปไหนจะไปไหนบอกว่าทางด้านร้อยเอ็ดนะครับบอกว่าเมืองเกินร้อยนะครับเจอกับใครไม่เจอเจอกับเมืองดอกบัวนะครับจังหวัดอุบลราชธานีไปแล้วครับไปถึงครึ่งทางแล้วเริ่มไล่บนไล่บีไล่ขยี้กันไปแบบไม่มองหน้ามองหลังไม่มองซ้ายมองขวาเอาละเว้ยเอาละเว้ยมองเป้าอย่างเดียวหนีอย่างเดียวนะครับจะหนีอย่างเดียวจะหนีไปรอดจากแก้วเดินได้หรือไม่ว่าแล้วเครื่องในนะครับเครื่องในเจอกับเจ้าบุรีเอาละเว้ยเริ่มหัวเรือเริ่มเผากันแล้ว
เอาละครับหัวเรือเอาละไว้ดูไม่ออกมองไม่ได้เพราะว่าเพชรภูคำบอกว่าเจอสถานการณ์ครับบอกว่าจะไม่เป็นไรสู้ไหมครับเพชรภูคำบอกว่าตัดทุนมาสองทุนแต่ไม่เป็นไรครับสู้ไหมสู้ไหมครับเอาแล้วเจ้าแม่ธรรมเนียมบอกว่าฉีกหนีมาฉีกหนีมาไม่มากไม่ไม้ว่าแล้วเพชรภูคำบอกว่าสู้ขึ้นมาใหม่สู้ขึ้นมาใหม่แล้วไปเป็นผายไล่กดด้วยบี้ไล่ขยี้ตีตื้นขึ้นมาไล่ตีตื้นขึ้นมาว่าแล้วธรรมเนียมธรรมเนียมหนีลูกเดียวหนีลูกเดียวเอาแล้วเว้ยเพชรภูคำสู้เขาหน่อยเว้ยสู้หน่อยเว้ยว่าเพชรภูคำจะมีอะไรสะพายหรือไม่
มีอะไรสะพายหรือไม่ถามใจเจ้าแม่ธรรมเนียม89ครับไอ้ดวงจากเมืองเกินร้อยด้วยจากร้อยเอ็ดมาดูซิว่าเดินทางจากธวัชบุรีบอกว่าปีนี้ขอกลับมาคงบัลลังก์แชมป์ที่สนามอำเภอราศีสไลลำน้ำมูลได้หรือไม่ได้ถามใจเพชรภูคำไอ้หนุ่มเมืองมะพร้าวหอมบ้านพาวานีอำเภอเคืองในจังหวัดอุบลราชธานีเริ่มบทเริ่มปีเริ่มขยี้มา100 เมตร100 เมตรสุดท้ายเจ้าแม่ธรรมเนียมเจ้าแม่ธรรมเนียมแล้วก็ไล่กอด เข้า
โอ้โหนะครับ แม่
คนดูก็ยังเหนื่อยนะครับ
เอ๊ะว่าสู้กันแพ้
คนภาคไม่ต้องห่วงนะครับตายเป็นตายคนพายก็เหมือนกันนะครับสุดยอดนะครับขอเสียงปรบมือให้กับคู่นี้นะครับโอ้โหนะครับ เรือเข้าเส้นชัยกรรมการตัดสินร่องน้ำแดง เจ้าแม่ธรรมเนียม89เป็นเรือชนะร่องน้ำแดงเจ้าแม่ธรรมเนียม89เป็นเรือชนะครับ คู่ต่อไปคู่ที่41ตามตารางการแข่งขัน ร่องน้ำแดง สาวขวัญใจคำไหล ร่องน้ำน้ำเงินพรบ้านกิษณะ
นี่สอง
ครับสำหรับ